กันน้ำเงินมาเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับพี่
ทีมกันน้ำเงิน
สวยเนาะ
เดินขึ้นที่หลังรีสอร์ทนะ
นี่มาเดินป่านะครับ
วิวสวยอยู่ข้างบนครับผม
โอ้ว้าว ให้น้องพาไปเลยครับ โอ้ เดินเขาครับ โอ้ สุดยอด
นี่บ้านพักเขา
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะฮะ โอ้ ไป ไปครับน้อง ลุย นี่
โอ้ยแรงโคตรมั่นเลย
แข็งแกร่งมาก สบายมาก นี่น้องเป็นไงบ้างครับ
สู้ๆ
สู้ไหม นี่ดู โอ้
วัดโบราณ
ครับ
ตอนนี้มัน คือชาวบ้านเขามา อยู่ในพื้นที่เยอะ มันก็เลย
น้องเก่งมากเลย
ต้อง
ครับ
วัดเขา
โอ้มันชันมากเลยนะครับ โอ้โหดูน้องน้องเก่งมาก
สู้ๆเด็กหญิงลุง ไหนดูหน่อยดิ
ดูพ่อให้กำลังใจลูกด้วยครับน่ารักมาก
ดูรูปหน่อย หนึ่งสองสู้ๆยกมือหน่อย
สุดยอด
หนึ่ง เดี๋ยวนี้ชันด้วยนะ
ใช่ไป
อันนี้แหละครับสปันครับสปันสวยมาก
สวยมากก็ที่เดินครับเดินตาม กดยัง
กดแล้วครับ อันนี้ไร่ป๊อปคอร์นครับ
ไอ้ป๊อปคอร์น
<laughs>
ข้าวโพดมีข้าวโพดด้วยครับ โอ้ ไร่ป๊อปคอร์น
กรุงเทพนี่หายากมากเลย
ขอบคุณครับ
อีโป
มีไหมไม่ยิงลุง
ไม่เอา หัวเราะอย่างเดียว
นี่ข้าวโพด
โอ้ข้าวโพดอันนี้แหว่ง
แหว่งใช่ไหม
สงสัยจะพิการ
<laughs> โอ้ ระหว่างที่เราเดินนะฮะเมื่อกี้ผมก็ได้ถาม พี่ไกด์ของผมนะฮะว่า
นั่นเอง
ให้ทายอายุกันว่าผมเนี่ยอายุเท่าไหร่ ผมอายุเท่าไหร่แล้ว
40
40 <laughs> ทำไมต้อง40อะ
ไม่เดาเอาเพราะผมมัน46แล้ว
อ๋อผมก็เลย40
ผมเดาเอา
อ๋อโอเค บ๊ายบาย
ลูกมะนาวป่ะลูก